ค่ะมาดูผลงานของทีมเทนนิสไทยกันบ้างนะคะล่าสุดก็ลงซ้อมทันทีเพื่อเตรียมสู้ศึกเดวิสคัพที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะความเคลื่อนไหวของทีมเทนนิสไทยค่ะล่าสุดก็เดินทางถึงเมืองอินเวอร์คากิลประเทศนิวซีแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อลงแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชายเดวิสคัพ 2023 เวิลด์กรุ๊ป 2 พบกับนิวซีแลนด์ระหว่าง 15-16 กันยายนนี้ค่ะหลังจากที่เดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาพันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรกรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในฐานะผู้จัดการทีมเดวิสคัพไทยก็เปิดเผยว่าใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเนี่ยเกือบ 22 ชั่วโมงกว่าจะถึงนิวซีแลนด์นะคะ
แค่นิวซีแลนด์เองนะฮะเนี่ย
ค่ะหลังจากได้พักแล้วแล้วก็นำนักกีฬาเดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามจริงเพื่อปรับสภาพร่างกายแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายจากการเดินทางซึ่งผู้จัดการทีมเดวิสคัพไทยก็บอกอีกนะคะว่าตอนนี้ที่เมืองอินเวอร์คากิลมีสภาพอากาศที่เย็นมากประมาณ 7 องศาแล้วก็ลมพัดแรงแต่สนามแข่งขันเป็นสนามในร่มก็ไม่น่าจะมีผลกระทบกับนักกีฬาแต่ก็ได้กำชับให้นักกีฬาทุกคนว่าเวลาออกจากสนามให้รีบขึ้นรถทันทีเพื่อไม่ให้ร่างกายนั้นต้องเจอกับอากาศที่เย็นมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้เกิดอาการป่วยได้นั่นเองค่ะ
โดยคณะเทนนิสทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเดวิสคัพครั้งนี้ประกอบไปด้วยพันเอกวัฒนาจันทร์ไพจิตรกรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในฐานะผู้จัดการทีม ดร.ธนากรศรีชาพันธ์กัปตันทีมและผู้ฝึกสอน นายวิทยาสำเร็จผู้ช่วยผู้ฝึกสอน นายอนุชิตเรือนก้อนนักวิทยาศาสตร์การกีฬาขณะที่นักกีฬานะครับได้แก่แม็กซิมัสพารพลโจนส์กสิดิตสำเร็จ วิชยาตรงเจริญชัยกุลยุทธนาเจริญผลและปรัชญาอิสโรนะครับ